สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง 3 สี Channel ช่อง 3 สีทีวีเพื่อแมวนะครับผม และในวันนี้นะครับ สำหรับ EP ล่าสุดนี้นะครับผม จะกล่าวเป็นบทกลอนเป็นคติเตือนใจนะครับ เจริญพรญาติโยมทั้งหลายเลยนะครับผม เกิดเป็นคนเป็นได้ ขออภัยนะครับ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนดังยุงมีดีที่แววขน หากใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ลากันไปก่อนนะครับ พบกับ EP หน้านะครับผม อย่าลืมฝากติดตามช่อง 3 สี Channel และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ในการแบบทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ เจริญพร สวัสดีครับ ลาโนเรลเจ้าของช่อง เจ้าของไม่พูดเลยนะครับผม ว้าว สวัสดีค่ะ